สวัสดีครับคุณเต้ยทดลองเล่นในแท็บเล็ต เล่น อืม อืมทำยังไงดีเนาะ อะไรมา มันถิ่นของฉันมามาหอนทำไม จะหอนทำไมนี่มันเฮ้ยนี่มันถิ่นที่อยู่ฉันนะเฮ้ยจะมาหอนทำไม อะไรเฮ้ยถิ่นที่อยู่ฉัน มันถิ่นที่อยู่ฉันไม่ใช่ถิ่นที่อยู่แก มันถิ่นที่อยู่ฉัน มันถิ่นที่อยู่ฉันไม่ใช่ถิ่นที่อยู่แก แล้วแกจะมาโจมตีทำไม นี่มันถิ่นฉันนะเฮ้ยมาโจมตีทำไม สวัสดีคุณผู้ชมด้วย พวกเสีย สุดยอดไปเลย นี่คือการสำรวจบ้าน สุดเจ๋ง นี่มันอะไรเนี่ยทำไมท็อตมันดับได้ ตัดไม้ดีกว่าผู้ชม มืด ไฟ ไฟมันหมดไฟเนี่ย ทีนี้ก็ทำคลิปวิดีโอได้ยาวมากขึ้นเพราะว่ามีพื้นที่เยอะแล้ว เฮ้ยสี่โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ยหมายถึงสี่โมงเย็นในเกม ผู้ชม โอ้ยไอ้พวกบ้านั้นมันถิ่นที่อยู่ฉันแท้ๆมาโจมตีเฉยอะไร อะยัง นะ อะไร
กินนมแม่มันกินละแม่มันไปไหน แม่มันหนีหรือเปล่า ไปจับมันได้ มันไปจับได้มันกลัวมันเจ็บอ่ะ มันไปกลัวมันเจ็บที่อย่างละน่ะ แม่มันจะไปแล้ว นี่มันไปที่เจ็บ เอาไปเล่นไหนเหรอ อ่ะ อ่ะ ให้เล่นก็ โอน ไปนี่มันมันจะเข้าไปใต้มันจะเอายาก เออไว้ที่เก่า ตัวแม่ทั้งสอง
โอเคท่านผู้ชม บ๊ายบาย